สวนทุเรียนคุณละมูลนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เป็นทุเรียนปลอดสารนะคะ ปลูกไม่ใช้สารเคมีค่ะนี่ค่ะ ทุเรียนปราจีนเขาจะมีเอกลักษณ์นะคะ แบบสุกแล้วเขาจะหวานมันแล้วก็เนื้อเขาจะแห้งค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาที่สวนคุณละมูลได้เลยค่ะ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีเดี๋ยวพี่อันนี้มันดูยังไงคะว่าแก่
ดูน้ำ ดูน้ำ
จะเริ่มเคาะแล้วมันมีเสียงโป่ง
อ๋อ แล้วต้องดูปิงด้วยไหมคะพี่ปิงมันเป็นยังไง
ไม่มีปิงไม่มีสัก นี่ไงปิงถึงนั่นแหละ
ๆได้อยู่มั้ง
มันจะสาก
ปิง
ได้อยู่มั้งก้านจะสาก
อ๋อมัน อืมอันนี้
หนามเป็นสีทองแล้วค่ะ
อ่าได้ได้อันนี้ลูกจะได้
อ๋อ โอเคค่ะนี่ค่ะ
เออ
คือลูกทุเรียนที่แก่แล้วพี่
ค่ะ
ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ไอคนที่จองเอาไว้ก่อนเดี๋ยวตัดเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือทุเรียนอะไรอะพี่
ทุเรียนก้านยาวค่ะ
อ่าเราจะดูยังไงอะคะว่ามันแก่แล้วเนี่ย ดู
อ๋อดูไม่ยากเลยค่ะ ก็ลูกมันจะกลมๆนะคะ
ค่ะ
สังเกตว่าพูมันจะเริ่มเต็มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตดูที่ตัวเอ่อตาของมันนะคะ ตาของมันก็จะเริ่มแบบว่าแตกๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่จัด ถ้าตรงตาแตกออกมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลรอบๆนะคะ สังเกตว่าตรงนี้ยังเขียวๆอยู่นะคะ แปลว่าอันเนี้ยยังอ่อนอยู่นะคะ อยู่กลางๆแต่ใกล้แก่แล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูที่ตัวเขาเรียกว่าปิงนะคะปิง
อ่า
เออแต่เราไม่รู้ว่าแต่ปกติประมาณ
เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเขาก็จะตัดแล้ว
ใช่เขาจะตัดแต่ถ้าหากว่ามันไม่ถึงเขาก็จะ
ใช่ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันมันไม่ไม่โอแล้ว
อืม
มันจะเป็นแบบใหญ่
สองลูกนี้คือโอเคตัดได้แล้วนะคะ
ๆตัดได้แล้วค่ะหักเลยไหมคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
คนเชียร์อยากกินมาก
ยัง เออ อยากกินมาก อยากกินอยากกิน